สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมอยู่ที่ดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ จะพาทุกท่านมาดูบ่ออนุบาลนะครับหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม สำหรับการเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผมดาวดินประสบปัญหานะครับผมเรื่องของการ ฟักไข่เป็นตัวหอยเชอรี่นะครับผมเมื่อพอฟักเป็นตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ พอนำมาปล่อยในวงบ่อนะครับเลี้ยงก็ อัตราการรอดเขานั้นจะน้อยมากเลยนะครับ รอดเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ ดาวดินก็เลยได้ทำการนะครับลอง นำมานะครับ ไข่ที่ฟักเป็นตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับมาปล่อยในวงบ่อพลาสติกนี้ดูนะครับ ดูว่ารอบนี้นะครับว่าเขาจะ รอดได้เยอะหรือเปล่านะครับผม <coughs> ผ่านมาประมาณห้าวันนะครับดาวดินก็ได้สังเกตดูว่า ตอนนี้ก็คือที่ตายก็มีน้อยนะครับผม ก็รอดเยอะนะครับผม แต่ก็ยังสรุปไม่ได้นะครับลองดูว่าเขาจะโตขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ <coughs> เป็นบ่ออนุบาลหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับของดาวดินการ์เด้นโฮมครับ ในกล่องพลาสติกนี่เลยนะครับผม สูงสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ <coughs> ส่วนบ่อนี้ก็คือเป็นบ่อฟักนะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับฟักไข่หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ให้เป็นตัวนะครับนี่นะครับ เอาไว้ในกล่องพลาสติกนี้เลยนะครับแล้วก็ ปิดฝานะครับเพื่อจะได้ควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็เริ่มมีฟักเป็นตัวแล้วนะครับนี่ส่วนตัวนี้ก็ฟักเป็นตัวแล้วนะครับ แต่ยังไม่หมดดีนะครับนี่ ถ้าเขาฟักเป็นตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับดาวดินก็จะนำไปปล่อยใน กล่องพลาสติกเลยนะครับ เพื่อที่เขาจะได้กินอาหารหรือว่าเติบโตต่อไปครับ อันนี้เป็นแบบฉบับนะของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม ในการนะครับ เป็นกล่องอบไข่หอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับผม ในกล่องพลาสติกนะครับเมื่อ เขาฟักเขาออกไข่นะครับตามขอบวงปูบ่อปูนซีเมนต์นะครับ ดาวดินก็จะไปแซะมาแล้วก็มาเก็บไว้ใน นะครับวางรองด้วยกระดาษทิชชู่นะครับนี่ แล้วก็นำไข่มาวางบน กระดาษทิชชู่นะครับแล้วก็เก็บไว้ในกล่องนี้นะครับ พอเมื่อเขาฟักเป็นตัวนะครับเนี่ยครับเป็นแบบเนี้ยคือฟักเป็นตัวนะครับนี่ สีเหลืองๆนี่คือเป็นตัวแล้วนะครับดาวดินก็จะทำการย้ายมาใน กล่องพลาสติกนี้กล่องนี้นะครับ เพื่อที่จะว่าเป็น กล่องอนุบาลหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ซึ่งเมื่อเขาโตแล้วเดี๋ยวดาวดินก็จะ ย้ายไปใน บ่อปูนซีเมนต์นะครับเพราะว่าเขาเริ่มจะแข็งแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวดาวดินจะพาไปดูว่าพอตัวเขาโตขึ้นแล้วแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เมื่อเขาโตขึ้นก็จะมาปล่อยในวงบ่อปูนซีเมนต์นี่นะครับ เป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทองหมดเลยนะครับ ก็จะเริ่มกินอาหารเก่งนะครับแย่งกันกินอาหารแล้วนะครับพอเขาโตขึ้น ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามนะครับช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็น Facebook Fanpage นะครับดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เรา ไว้ใช้ในการสื่อสารกันนะครับผมแล้วก็อัปเดตความเคลื่อนไหวของดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผม สำหรับใครที่มีวิธีที่ เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเชอรี่ก็สามารถให้คำแนะนำได้นะครับผม เผื่อดาวดินจะได้นำมาปรับใช้กับการเลี้ยงหอยเชอรี่ใน อาณาจักรของดาวดินการ์เด้นโฮมต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ